สวัสดีค่ะ พบกับคุณป้าปอมปอม ทำอาหารบ้านๆมาแบ่งปันความอร่อย วันนี้คุณยายอยากทานขนมครกร้อนๆนะคะ ไปซื้อเข้าทีไรกลับมาถึงมันก็เย็นแล้ว ก็เลยจัดให้ค่ะ สำหรับท่านใดนะคะ ที่ไม่มีเบ้าขนมครก เราก็สามารถทำกับกระทะได้นะคะ จะได้ทำทานเองแบบง่ายๆ แล้วก็ร้อนๆด้วยค่ะ เดี๋ยวไปลงมือทำกันค่ะแป้งข้าวเจ้าค่ะ แป้งข้าวเหนียว น้ำตาลทราย เกลือป่น น้ำเปล่าค่ะ ใครจะใช้เป็นหางกะทิก็ได้นะคนส่วนผสมให้ละลายเข้ากันค่ะ เสร็จแล้วพักไว้ค่ะ เราไปทำหน้าขนมครกกันค่ะ อันนี้ป้าใช้เป็นกะทิกล่องนะคะ น้ำตาลทราย เกลือป่น แป้งข้าวเจ้าค่ะ ความหวานปรับได้ตามชอบเลย สำหรับหน้าขนมนะคะ ป้าใส่ต้นหอมไปเลยค่ะ เพราะว่าวันนี้จะทำหน้าเดียวคือหน้าต้นหอมค่ะ คุณยายอยากทานมากๆ เรามาทำขนมครกกันค่ะ แป้งของเราก็พักไว้ประมาณ สามสิบ นาทีแล้วนะคะ เราก็มาทำขนมกันได้เลยค่ะ ใช้น้ำมันรำข้าวนะคะ เช็ดเบ้าขนมของเราเบ้าขนมของเราร้อนแล้วนะคะ เราก็คนแป้งก่อนนะคะ หยอดจากรอบนอกไปนะคะ ประมาณเศษสามส่วนสี่ถ้วยค่ะเสร็จแล้วตามด้วยหน้าขนมค่ะ ปิดฝาไว้ค่ะ ขนมของเราก็ใช้ได้แล้วนะคะ สังเกตที่ขอบนะคะ นะคะ ขอบเขาจะมีความเกรียมแล้วนะคะ เอาช้อนจุ่มน้ำมันสักนิดหน่อยนะคะ แล้วก็แคะค่ะ แคะ เบ้าเขาเล็กนะคะ ใช้ช้อนเล็กช่วยค่ะ นี่ค่ะ หน้าเยิ้มๆอย่างนี้เลยค่ะ เดี๋ยวป้าทำเป็นเศษนี่ค่ะ ในกระทะกันนะคะ ก็จะใช้น้ำมันรำข้าวนะคะ เช็ดกระทะสักนิดหน่อยค่ะ หยอดแป้งลงไปให้เต็มกระทะนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ตามด้วยหน้าขนมค่ะ และปิดฝาอบไว้ค่ะ เมื่อขนมของเรานะคะ หน้าเริ่มเซ็ตตัวนะคะ เราก็มากลิ้งกระทะนะคะ ไปรอบๆเตาค่ะ เพราะว่าไฟเตาแก๊สเนี่ยเขาจะร้อนอยู่ตรงกลางใช่ไหมคะ เราก็กลิ้งกลิ้งขนมของเราไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อให้เขามีความเกรียมทั่วถึงนะคะนี่ค่ะ เมื่อขอบขนมของเราเกรียมๆแบบนี้แล้วนะคะ เปิดดูค่ะว่าใช้ได้หรือยัง อันนี้ใช้ได้แล้วนะคะ ก็พับครึ่งมาค่ะ นี่ค่ะ สวยงามค่ะ ตักใส่จานเสิร์ฟได้เลยขนมครกของป้าก็พร้อมเสิร์ฟนะคะ ไม่มีเบ้าขนมครกก็ทำทานเองได้ง่ายๆเลยนะคะ ใช้กระทะได้เลยค่ะ หน้าตาก็ออกมาประมาณนี้นะคะ รสชาตินี่อร่อยจริงๆค่ะ เราใส่แป้งข้าวเหนียวเข้าไปเนี่ยจะตัวขนมจะมีความหนึบๆนะคะ อร่อยค่ะ ลองทำรับทานกันนะคะ และพบกันใหม่เมนูหน้า ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ